ไหนใครเคยทานขนมหนวดมังกรบ้าง เป็นขนมโบราณจากเมืองจีนนะคะ หาดูวิธีการทำยากนะคะ หาทานยากมากนะคะ ลักษณะของขนมหนวดมังกรนะคะ เหมือนเส้นไหมเลยนะคะ เหมือนสายไหมบ้านเรานะคะ แต่เบสของเขาไม่ได้ทำมาจากน้ำตาลนะคะ ทำมาจากน้ำผึ้งนะคะ เอามาคลุกแป้งแล้วก็ ยืดออกนะคะ ทำหลายๆรอบนะคะ จนออกมาลักษณะคล้ายเส้นผมหรือเส้นไหมนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ใส่แป้งไม่ให้ติดกันแล้วก็ดึงจนเส้นมันได้หมื่นเส้นเลยกี่หมื่นเส้นเนี่ยแหละ
โอ้โหเป็นหมื่นเส้นเลยเหรอ
แล้วเวลากินปุ๊บมันจะละลาย
โอ้โห โอ้โหกว่าจะได้เป็นกล่องนะ อืม ดึงจนมันเปิดหน่อย อ๋อต้องดึงตลอดใช่ไหม โอ้โห
แล้วเขาจะใส่ถั่วแล้วเขาก็ จะฉีก
อ๋อ
แล้วเขาก็ใส่ถั่วแล้วเขาก็ใส่เค้กข้างใน
อ๋อ อ๋อนี่ได้แล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยเริ่มขาดแล้วแปลว่าเริ่มดึงไม่ได้แล้ว
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นไหมเลยเนาะ อ๋อนี่เสร็จแล้ว อ๋อเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อยนะ โอ้โหเขาเรียกว่าหนม หนวดมังกร เป็นขนมจากเมืองจีนเหรอ อ๋อขนมหนวดมังกรขอนแก่น อืม อืมออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค
เขาเป็นขนมโบราณของจีนครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเค
เสร็จแล้วก็จะมาห่อด้วย ถั่วงาขาวเม็ดมะม่วงแล้วก็งาดำนะคะ นี่เลยนะคะ เส้น บางๆแบบนี้เหมือนไหมเลยนะคะ เขาเรียกว่าขนมหนวดมังกรนะคะ หรือขนมไหมฟ้านะคะ